สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคน ว้าย
สวัสดีพี่น้อง
ว้าย พ้อกันคือเก่าพี่น้อง อยู่หนองบ่าวต้า
หนองบ่าวต้ามื้อนี้นะ กินแบบว่า
แน่ ออกเลย
ออกแล้ว
ปลาค่อน้อย คือบ่งุ้มเลย หั้นเด้ หั้นเด้ โอ้ หมานเนาะ
หมานเลย อ้าว รอด
หมานขนาด
ขนาดบาทแรกนะ
ตึกปลาจูบ
ตึกปลาน้ำก่อน
เอาปลาค่อใหญ่ดู
เดี๋ยวสิหาช็อตเด็ด
มีแต่ว่าเลี้ยงไว้นี่นะ
แม่น ปลาเลี้ยงก็หลายอยู่ ที่น่ะหลายครับ เลี้ยงนี่คือบ่หลาย
เขาเอาไปกินเบิด เจ้าของหนองบ่
เจ้าของหนองนำ
นั่นละ โอ้ ทั้งจูบทั้งตึก
ปิกนิกแคมป์ไฟวันนี้
เด้ เด้ โอ้ คันบ่งุ้มมันก็บ่อยู่แล้ววะ โอ้ แล้วปลาค่อซะดอก
เต็มเลย ปลานวลจันทร์
นวลจันทร์กับปลาตะเพียน โอ้ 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 คือแฮงกะโดะแท้
แฮงขนาดปลา ปลาค่อใหญ่ต้องมี
กะแท้ได้แหขี้ตมน่ะ ปลาค่อใหญ่ต้องมาแล้วแหละ โอ้ วางพุ้นกูว่าพุ้น อ้อมหนองไปเลย เออ แคมหนอง ปลาน่ะมันสิอยู่แคมหนองเด้ เออ เอาจักฮอบหนึ่งแล้วเข้ากลางเรียบร้อย
ขี้ตมเข้าตาตอนนี้มีแต่
2 บาทก็เกือบพอกินแล้ว
โอ้
จวด
ปลาตะเพียน
ตะเพียนล้วน
จวด ปี กินปลานำกันนะพี่น้อง อยู่หนองแคมห้วย
หนองเก่าหนองเดิม
หนองเก่าหนองเดิม
หนองนี่ละหลายฮอบเลยหนองนี่นะ
เออ ปลากุ้งนะ
เนาะ ตัวใหญ่
นี่ เวียนหาปลาคอกัน
คือสิมีอยู่
นี่ปลาคอ
มันน้ำบ่เบิดสิบ่เห็นดอกกูว่า
เออ
จะได้แต่ปลาเลี้ยงนั่นแหละ นั่นละ อันเด้ ปลาเลี้ยง
บ่มีงมอยู่เนาะอ้าวออก วู้โคตรบุ้ยเลยนะ
คนงมมันคือสิได้เนาะ
เอาบาทเดียวไปเลย นี่เขาตึกพอได้ปี
สำนึกก็พอไปอีกว่าได้ตัวเดียวนะ
เดียว
โก
ฮ่าฮ่าฮ่า เอาดอกมิ้ว นี่
สุดที่ปิ้งคัก ให้บ่าวต้าลงตึกผู้เดียวก็พอแหละนี่ ได้ ก็สิได้เปื้อนนำกันแล้วคะแนวนี่ อีกช้างนะ บ่เห็นพอโต
บ่เห็นพ่อตู อ้าวรอบนี้กะเนี่ย
เริ่มแล้ว เริ่มพลาดแล้ว
พลาดกันแล้ว เพราะคอใหญ่นะคือสิลง
ตรงกลางเหรอ
กลางแล้ว แต่ว่า ตึกสำพอได้กินเนาะ
นี่สำนึกก็โหอยากพอได้กินแหละนี่ก็ได้
นี่นะ
นั่นละ
ว้าว
มีทางหอยน้อยหอยใหญ่ปะ
<laughs> จะหอยน้อย หอยใหญ่เลยเหยียบไม่ซ้อนอยู่พุ่น
โอ้ แล้วคะแนนนี่ ปลาคาดอกงิ้วตัวเดียว ปลานี่ตัวหนึ่ง
ตะเพียน นี่ เอาจะปีของเขาก่อน อ้อมเวียดไปพูดก็ขึ้นเลยเนาะ ปีของเขาก่อน
อันนี้มันสดๆเลยนี่ก็ได้
โอ้ปลาตะเพียนสุดมันเลย
นั่นแจ้น่ะสิมีปลาขอ แหลมตัวน่ะ
แหของมา จะใบไม้
ปลานี่เนาะพอดีเลย
แม่น อู้นี่ขาดปะโท
ปลาน้อย
เอาให้เรียบซื่อๆว่าปลา
คือบ่เห็นมันแล่นวะ
เนาะ
ช่วงบ่ทันแหบ่ทันลงมันแล่นอยู่ กินจัง ลึงดา
ปลาตะเพียน
ล้วน
รู้อ่ะ อย่างอ้อมเทิงนะ มันยันเปื้อน
โอ้ นี่ต้นนี้สิมันคักนี่
แม่น ไป เตรียมไปปิ้งนะครับ เอารอบเดียว
เนาะ ส่ำนี้ก็เหลือกินแล้วนะนี่
โอเคแล้ว มาลุกมากันนะ
เช็คเด้อ เจ้ายังเลิกเติบไปจากน้องไง เช็คแอวอยากเพียงกลางขา
ประมาณเพียงกลางขา มา ย่างอ้อมไปเลย เดี๋ยวสิย่างไปคือกัน มา เอานี่มาบ่ได้เพื่อน
โอ้ ปลาหกได้หลายเติบเลย โอ้ อีกประมาณรอบ ประมาณสิตกอยู่บ่ายๆ เพื่อนพี่น้องเอ้ย จั่งสิเบิด พอแล้ว
เอารอบ ไป โอ้ บ่ลากออกค่ะ
นี่ นี่ลากปลานี่ ห้อยๆ ไหล <laughs> ลงไปน่ะบ่ได้นะ
เขาไผ่เลย
เอา นี่เลย น้ำมันเบิด
สงสัยอยู่
น้ำมันลงไปใส่สักโพ ได้ผู้น้ำมันโพ น้ำมันเบิดสามจักก็ได้
ขึ้นแต่ขั้นน้องบ่ได้
ตะและตะและอยู่บ่
ให้น้ำมันไว้เลย
นี่ก็ 30 ปีแล้วนะ จักอยากน้ำเลยตอนนี้
จักต้องการน้ำ
ปลาเฮา มานี่ก็จบคลิปเท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
คลิปหน้า